ไปดีท่านผู้ชม ตอนนี้เขาเจ้าเดินทางช่วงเย็นๆบ่ายๆแก่ๆเลาะตามถนนสิไปอำเภอสังคม นี่นะถนนเพิ่นก็เฮ็ดได้มาตรฐานที่สุดสี่เลน เนาะ ถือว่าอำเภอสังคมขึ้นกับจังหวัดเลยเนาะ ชายแดนติดกับ อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายในหนทางเพิ่นก็ คันเฮามา เริ่มเข้าจังหวัดเลยแล้วก็ถือว่าเริ่มมี มีภูตั้งแต่ไปรถก็ต้องได้ หนทางก็ต้องได้แซกไปแซกมา ขึ้นขึ้นโนนลงโนนไปซะแล้วบาดนี้นะ เริ่มมีภูเขาภูหยังไปเด้บาดนี้เนาะ นี่หนทางก็ได้เขาเอิ้น มันมี ทางถือว่าทางลาดชันแดจักเล็กจักน้อย เขาเจ้าก็พยายามเฮ็ดแนวใดบ่ให้มันลาดชันพิลือ เนาะ ก็ลาดขึ้นลาดลงไปซั่นล่ะนี่คือเห็น นำกันนี่แหละ ว่ามื้อนี้วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม่นวันศุกร์เนาะนี่แหละ เริ่มเข้าอำเภอสังคมแล้ว
อ้าวเธอวัดอันนี้มันงาม
ถนนเพิ่นก็เฮ็ด เรียบสวยงามเอาหาก็แล้วใหม่ๆ
สวย
แล้ววางช่วงโควิดนี่แหละ ตอนนี้มาฮอดนี่ก็มีแต่ เนินภูเขาละบัดนี้นะ เนินภูเขาละบ่แม่นทุ่งฮาบแล้ว เนาะคัน
โอ้ยมันจะหัว
คันสีเชียงใหม่ไปหันไปหาหนองคายนะแม่น หาบเพียงเนาะ จาก ชายแดนสีเชียงใหม่ก็คืออำเภอ สังคมไปพุ่นละ ติดกับอันฮอดพุ่นละเสียงคานพุ่นละก็แม่นว่าถนนหนทางก็เป็นแนวนี้แหละท่านผู้ชม เนาะ นี่สีเนาะขึ้นขึ้น ขึ้นโนนลงโนนนี่แหละ ทางซีเลนนี่ฮอดฮอดแต่อัน วัดหินหมากเป้งนี้เนาะ นะออกจากวัดหินหมากเป้งไปแล้วก็ ยังเป็นสองเลนบัดนี้แคมของแต่ว่าสองเลนเนาะ แล้วเพิ่นกำลังเฮ็ดใหม่สิเตรียมเฮ็ด ให้มันได้สี่เลนหันออกไปแคมของ เป็นถนนเพื่อการท่องเที่ยวไปซั่นล่ะ ตอนนี้ยังสี่เลนอยู่เนาะ ส่งไปส่งไปเด้อท่านผู้ชม เบอร์ ถนนหมายเลขอย่างหมู่เขาเจ้าก็ สิบ่ฮู้เด้อ เพิ่นเขียนไว้ก่อนที่จะอ่านให้ฟังนี่แหละ ถนนเลาะแคมของจากอำเภอศรีเชียงใหม่ ที่ไปหาอำเภอสังคม ถนนเพิ่นก็อาลาสวยงามได้มาตรฐาน สากล แท้ๆเลย เนาะมีเส้นขีดเส้น ขีดเส้นแบบมีเส้นแบบว่า วันไหนมันอันตรายได้เพิ่นก็ขีดหลายๆเส้นเพื่อ ให้รถหันแล่นบ่ให้มัน คันเราไปเหยียบมันก็ดังตูดตูดตูดนั่นน่ะมันเตือนมันเตือนนั่นผู้ขับ ถ้าผู้ใดอันนั้นง่วงนอนหั้นน่ะ ขีดขีดขีดไว้สิแหละเห็นบ่ เออไปทางสูง ทางหน้าเป็นก้อนหินเพิ่นเอาเตรียมไว้เฮ็ดถง ถอกหนทางหมดเลยหยังกองไว้ เป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างดี เนาะ ลงค่อยแล้วบัดนี้ได้ค่อยๆ คอยลงคอยไปทางสูง วัดพระบาท วัดธรรมศรีมงคล นี่นะ เสียงคานวัดตากเสือวัดป่าภูก้อน ไปซื้อนี่แม่นรถ ไปได้หมดแล้ว
อาสิเรื่องว่าไปไก่ วัดมันก็มีอยู่เทิง
รัฐบาล
โอ้ของแท้เลย วัดแบบบ่มีคนเข้าไปหลายๆงาม มาแต่เวียนกันแล้วเนาะไป หมู่ข่อยบ่เข้าใจ บ่ พระ เส้นเลียนแขน
บักนาดเด้อซื้อเด้อบักนาดซื้อบ่
แต่อยากได้เลย
ฮะไปไหว้พระก่อนเนาะ
แต่อยากได้
ไปมาแวะเบิ่งไว้
มันขากลับมันโง่บ่ได้เนาะไปทาง ทางโค้ง
เบื้องนี่ก็ดี ทางซ้ายก็มี
แม่น้อยๆ
โรงเรียนพระพุทธบาทวิทยา ยังโอ้อันนี้ยังอำเภอศรีเชียงใหม่อยู่ ยังบ่ฮอดอำเภอสังคม อันนี้ยังอำเภอศรีเชียงใหม่อยู่เด้อเขาเจ้าก็ ผิดพลาดเนาะว่าผิดพลาดยัง ยังขึ้นกับอำเภอศรีเชียงใหม่ ขึ้นกับจังหวัดหนองคายอยู่แถวนี้ วัดดอนขนุน ถ้ำฮ้าน
เคยมาแวะซื้อฟอยล์แต่ตรงนี้เนี่ยแค่นั้น โอ้ฟอยล์ถึง
ฮอดวัดหินหมากเป้งแล้ว โอ้ วัดหินหมากเป้งนั่นขึ้นกับจังอำเภอศรีเชียงใหม่อยู่นั่นเนาะ
อืม
โอ
ไปเฮ็ดบุญแท้
้ อืม
มารับ
อ่าขอโทษขออภัย อันนี้ยังเป็นอำเภอศรีเชียงใหม่อยู่เด้อวัดหินหมากเป้ง
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
เขาเจ้าหลงอำเภอสังคมมันต่อไปอีกพู้นเนาะอีกไกล ขอโทษขออภัยเด้อ เจ้าก็ ข้อมูลบ่หลาย มาเรื่อยๆครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
มาเรื่อยๆครับลงอยู่เรื่อยๆครับผู้ชม ลงซ้ายลงขวาลง
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อำเภออำเพอยู่เรื่อยๆ
เลี้ยวซ้ายไปเทิงถึงกี่ละเวน
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ก็ โอ้ประเทศบุญใหญ่เด้อ เด้อวัดหินหมากเป้งนี่นะ
เห็นอีนายหลุยเป็นหยังว่าบ่สิไปไสโอ้ยสิไปทอดก้อนหินน้ำ วัดที่หยังวัดหลวงปู่เทพนะ
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
อืมทอดเรียบร้อยแล้วตี
โอ้มีหมกม้วนไฟกับเจ้า มื้ออื่นทอด
เออมื้อนี้งานเนาะ
มื้อนี้มาเพาะมาโมนเพิ่นโอ้ใส่ส่งมา
อืม อืม
อ้าวแดงบ่ฮู้เลยบ่ฮู้สิใส่สิ่งมาลาย มันไปเพาะอยู่บนเหมือนที่เห็นไปรถจอดบ่เห็นรถเพาะ อันเพิ่นจอดรถนี่เนาะกระเทิน
อืม
อันลอยอีตายก็บ่ โอ้ไปฟ้องกกไม้ที่เขาเพิ่นนะ ถึงเพิ่นก็
ฮอดแล้ววัดหินมักเออวัดหินเป้งเนาะ
อ่าถูกบุญคำบุญชูเด้อได้มากราบมาไหว้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล
อ่าให้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งหน่อยหนึ่ง
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือแล้วกลับรถ